สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OH Life Vlog นะคะ Vlog วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ เราไปที่ร้านขายอุปกรณ์ทำสวนต่างๆ ใกล้บ้านเนาะ เราไปซื้อดินค่ะเพื่อนๆ ดินคอมโพสต์เป็นดินที่แบบหมักแล้วเรียบร้อยพร้อมปลูก เอาไปใส่แปลงผักค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ดูยังไม่แบบสดใสยังไม่มีต้นไม้ที่มีดอกไม้อะไรเยอะขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังเป็นปลายหน้าหนาวอยู่ค่ะเพื่อนๆ ถ้ามาอีกทีหน้าร้อนนะคะเพื่อนๆ ตรงเนี้ยต้นไม้ที่เขาขายแบบอนุบาลแล้วอะก็จะเยอะมาก มีดอกมงดอกไม้ดอกกุหลาบเงี้ยเยอะค่ะ ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านเนาะโอพาเดินดูรอบๆ หลังจากไปช้อปปิ้งของใช้ในสวนของทำสวนมานะคะ ก็มาทานนี่ค่ะอาหารเช้า ข้าวจี่กับแจ่วบองแล้วก็ไส้กรอกนิดๆส่วนฮิวก็ทานเหมือนเดิม เป็นคนที่ทานอะไรเดิมๆได้แบบไม่เบื่อ ปุ๊ <laughs> ไม่ตกใจ Afternoon tea.
Well, that was quick.
Where you want me to put?
On the floor. Thank you. ขอบคุณครับ.
I enjoy.
Oh, enjoy my new drill. It's wonderful.
ถอย ถอยสว่านไฟฟ้ามาใหม่ เพื่อมาเจาะคอนกรีตโดยเฉพาะ
Oh, look, compare the, compare the...
นั้นอันเก่า อันนั้นเจาะแล้วเครื่องแฮงก์ เครื่องน็อกไปเลย
This is a child's toy.
อืม
This is a drill.
ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็นลาบหมูทานกับผักสดค่ะ นี่ของโอนะ เผ็ดๆ ส่วนนี้ของฮิว หน้าตาจืดๆ <laughs> ไม่เผ็ด
I hope mine's very spicy. You know how, how spicy?
You wanna swap? You wanna swap?
You know how, yeah, I'll eat yours, no problem.
Oh, and then show show us show us how you eat.
Give it, no problem. Give it to me. It's a nice spicy bit. Hmm.
อืม
Great.
อร่อย
Mm. Mm.
<laughs> กินน้ำด่วน เผ็ดไหม
No, it just got in my throat. <laughs> Jesus Christ. My God, how can you eat this?
ติกิ บูบูสวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง สี่สิบสี่ นาทีนะคะ นี่อาหารเช้าและเที่ยงของโอค่ะ ตำซั่วกับไข่ต้ม ส่วนนั้นของฮิว ฮิวเพิ่งไปปั่นจักรยานมาค่ะ เดี๋ยวหลังอาหารเช้าและเที่ยงเราสองคนก็จะออกไปเดินแถวๆละแวกใกล้บ้านค่ะ What? How many miles?
twenty-one point two seven.
โว้ สบายมาก in the e-bike.
No, it wasn't an e-bike.
ชัดเอ่อ
No.
บ่ายๆพอแดดออกนะคะ เราก็ออกไปนั่งดื่มชากันค่ะเพื่อนๆ ระหว่างนั่งดื่มชาฮิวก็กินแครกเกอร์ตัวที่มันแข็งมากเนาะใช้ฟันหน้ากัดโอก็เลยบอกว่า ฉันรับได้นะ ถ้าเธอมีริ้วรอย แต่ถ้าเกิดฟันหักแล้วต้องใส่ฟันปลอม อันนี้ยังรับไม่ได้ ฮิวก็เลยหักบิสกิตเป็นก้อนเป็นคำๆกินค่ะเพื่อนๆ ดินเนอร์วันนี้เป็น rump steak กับไวน์แดงแล้วก็ มันเทศทอดนะคะ ทอดด้วยเตาอบลมร้อน Enjoy, Hugh.
Thank you, darling.
What are you reading?
I'm reading the very British English church notes from the local churches.
Mm. Are you gonna go back to church?
No, I'm not.
วันนี้ฮิวไม่อยู่ฮิวออกไปเดินโอแอบใส่สร้อยคอให้ให้แมว มาดูว่าฮิวเห็นฮิวจะว่ายังไง
What have you done to my cat? You poor little pussy.
<laughs> น่ารักดีออก นึกว่าที่กี่จะแอบถอดเองนี่ขึ้นไปนอนกลางวัน ไม่ได้ถอดเลย แต่จะถูกถอดเพราะพ่อนั่นแหละ พ่อไม่ให้ใส่ ใช่ไหมลูกอืม
I want to be in this group. What's happened to the other two white? They're taking the tops off. Get them off!
โลกมาถึงจุดที่เรานั่งดูคนดูทีวี <laughs> Where is become to the the time that you sit and watching people sit and watching T V.
I only cooked you
Yes.
Mushrooms in Flora
A desperate television, that is.
เออ
Politicians in the face here.
Well, that, that of course is up for discussion.
Secret ballot.
No.
How can you know?
Mark's got a bee in his bonnet now.
เวลาพ่อไม่เอารองเท้ามาที่กี่ดันออก <laughs> ตอนเอารองเท้ามาไม่ออก นี่ รอจะเข้าบ้าน <laughs> ทิกิ หิวทิกิ wait to get out get back in the house.
Well, she'll have to wait.
สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ เช้านี้นะคะ โอก็กำลังจะทำอาหารเช้ามี มีอ่อมไก่แล้วก็แกงมัสมั่นไก่ แล้วก็ดู จอยไลฟ์สดไปค่ะ หาเพื่อน คือโอชอบมีเสียงอะไร background ฟังเวลาทำงานนะคะ แล้วก็ฟังจอยพูดมันก็ relax ดีอะเพื่อนๆโอชอบฟังอะไรที่มันไม่เครียด ไม่ใช่เรื่องเครียด <laughs> เรื่องเครียดๆคนด่ากันหนูไม่ค่อยชอบอะชอบฟังอะไรที่มันแบบไปเรื่อยๆ
มันเป็นห่วงเราที่เราฟังมันมากๆเขาจะพูด อันนี้มันจะหยุดการทะเลาะกันนะอย่าไปโต้ตอบมันจอยถ้าเราจอยเริ่มอันนี้ ถึง อย่าพูด คนไทยชอบแต่แต่มัน เราเอาใจผัวเราก็ต้องเอาใจตัวอะไรที่มันสมควรที่จะเอาใจจ้ะไม่ใช่เราเอาใจ บางทีการเอาใจของจอยจะไม่มานั่งคิดเป็นคนอื่น
อาหารเช้าและเที่ยงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ นี่ อ่อมไก่ รสชาติแซ่บนัวมาก ทานกับข้าวเหนียว ส่วนฮิวก็อาหารเช้าเหมือนเดิม
Your breakfast is very spicy.
<laughs> แค่กินก็ทำให้ไอแล้ว <laughs> ฮัลโหล อะไรเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ยลูก พาม <laughs> บรรยากาศชนบท เพื่อนๆ เดินไปก็เสียงนกเยอะเนาะ แล้วช่วงเย็นนี้ก็จะได้กลิ่น เขาจุดเตาผิงเนาะ กลิ่นไหม้ฟืน ได้กลิ่นนี้เราคิดถึงตอนเด็กๆ นึ่งข้าวช่วยย่า ตอนเย็น ก่อไฟแล้วก็นึ่งข้าวเหนียว ให้ความรู้สึกแบบ home home อะค่ะ คิดถึงบ้าน อบอุ่นแบบบ้านๆกลิ่นเตาฟืนนะเพื่อนๆ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนโอไหมนะโอได้กลิ่นฟืนกลิ่นก่อไฟทำอาหารเงี้ยแล้วคิดถึงความอบอุ่นในบ้าน เหนื่อย
Miss.
เหนื่อยไหม
No? Not at all. What are you missing?
คิดถึงไทยแลนด์
Mm.
นี่ที่โอฝังหัวไว้เนาะ มี daffodil แล้วก็นี้ crocus ส่วนนี้ต้นไฮเดรนเยียกำลังงอกกลับมาละ แล้วก็อันนี้เป็นต้น Red Robins Red Robin อันนี้ก็รอดหนาวเหมือนกัน ดินเนอร์ตอนเย็นนะคะ ก็เป็นอ่อมไก่ที่เหลือจากเมื่อเช้าค่ะ ส่วนหิวก็เป็นนี่มัสมั่นไก่ Enjoy หิว
Thank you, darling. Good to come home to.
The conservative movement, the America First movement?
Baby look sunset สวย
What are those ideals and policies that we want to have
It is, darling, but not as sly as you.
อืม
folks run on as we go to the twenty twenty-two midterm
เอื้อ
Excuse me, bucket.
elections? And I think
ตามด้วยของหวานนะคะ ต้มถั่วดำหิว จานที่สอง Can you manage dessert?
I'm still on my second course. Yes, of course. Silly suggestion. Yes, darling.
หลังดินเนอร์ก็จะเป็นช่วงของการดูโทรทัศน์ค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่ล็อกดาวน์มามาอยู่อังกฤษมาดูโทรทัศน์กันแบบทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าเดือนมีนาคมค่ะ รักษาสุขภาพนะคะทุกคน บ๊ายบาย